คือปกติแล้วเราจะเห็นแก๊ง call center เวลาเขาให้เราทำอะไรก็คือว่าให้โอนเงินอะไรก็แล้วแต่เขาจะใช้เวลาที่แบบว่ารวดเร็วไม่ให้เราได้ทันคิดได้เอะใจแต่ทำไมเคสนี้มีการคุยกันตั้ง 2-3 เดือน
คื
คือเขาไม่เอะใจเลยเหรอคะ
อต้อง คือต้องเข้าใจว่าหนึ่งด้วยความสถานะของน้องๆเขาหนึ่งเขาเป็นนักศึกษาอยู่เป็นอายุ20นิดๆ20 21แล้วก็อยู่ในระหว่างที่กำลังจะเข้าเรียนมหาลัยที่ประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ อืม
ถามว่าวุฒิภาวะตรงนี้ผมว่าเขาอาจจะยังไม่ถึงขนาดโตเป็นผู้ใหญ่ขนาดของเราเนี่ยขนาดเป็นผู้ใหญ่ยังถูกแก๊ง call center หลอกเยอะแยะเลย
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นเด็กนะแล้วก็คนร้ายน่าจะมีจิตวิทยาในการพูดคุยเหมือนกับลักษณะเหมือนสามารถ control ตัวน้องผู้หญิงได้คนนี้ในระดับหนึ่งแล้วก็อาจจะ
อืม
ใน เขาเชื่อมั่นว่าเขาสามารถ control ตัวเด็กคนนี้ได้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้าที่จะเดินทางมาประเทศไทยเนี่ยเขาก็มีการสั่งให้ทิ้งโทรศัพท์เก่าซึ่งโทรศัพท์เก่าเนี่ยจริงๆแล้วมันต้องมี contact หรือปรากฏของ การข้อมูลการติดต่อกับญาติเขาหรือพี่น้องเขาหรือคนเพื่อนๆเขาอยู่
อืม
เขาก็สั่งให้ทิ้งโทรศัพท์เก่าแล้วซื้อโทรศัพท์ใหม่เลยแล้วก็คุณไม่ต้องติดต่อใครเนี่ยติดต่อกับตำรวจจีนอย่างเดียวแต่ตำรวจจีนจะช่วยซึ่งอันนี้ก็เป็นคำหลอกลวงของผู้ต้องหานะฮะแต่น้องเขาเนี่ยก็ยังหลงเชื่อว่าไม่งั้นเขาจะเกิดอันตรายจะถูกตำรวจ
ค่ะ
จีนอีกชุดหนึ่งจับกุมตัวไปเลยต้องบินมาหลบที่ประเทศไทยก่อนนะประมาณนี้
อืม
น้องเขาเนี่ยถูก control โดยแก๊ง call center เรื่อยมาโดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยนะฮะซึ่งถามว่าอย่างเงี้ยบางทีมันเป็นอาการทางแพทย์อะหรือบางทีเขาเรียกว่าช็อกเหมือนอะไรช็อก
ค่ะ
amygdala เหมือนสมองถูกช็อกไปชั่วคราวก็เลยต้องหลงเชื่อแล้วพอหลงเชื่อเสร็จแล้วปุ๊บตามหลักจิตวิทยาคนมันก็เชื่อมาตลอดเหมือนแบบคล้ายๆแก๊ง
อืม
romance scam อะที่หลอกลวงจีบว่าเป็นแฟนกันจะมาแต่งงานกันก็เหมือนให้ความหวังอ่ะอันนี้ก็ให้ความหวังให้คุณจะต้องปลอดภัยคุณจะไม่ถูกใครจับกุมคุณประมาณนี้นะฮะขนาดตำรวจเราเข้าไปพบครั้งแรกเขายังไม่เชื่อเลยว่าเราเป็นตำรวจเพราะไอ้แก๊ง
ค่ะ
call center ซึ่งอ้างเป็นตำรวจจีนเนี่ยไปหลอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะมีคนร้ายมาจับตัวคุณนะคุณต้องอยู่คนเดียวต้องไปหลบซ่อนในห้องน้ำก็เป็น story แบบนี้เลย